ซับท่อสำเร็จรูป MTX Audio รุ่น ที อาร์ ที แปด พี ตัวนี้มีภาคขยายในตัวกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ อาร์ เอม เอส หรือ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์พีค มาพร้อมซับสำเร็จรูปขนาด แปด นิ้ว และรองรับชุดต่อต่างๆ เช่น รองรับสัญญาณ low ช่องสัญญาณต่อ high รูรีโมทสำหรับต่อ boost เบส เกณฑ์ปรับแรงค่อย และชุดปลั๊กไฟ